สิ่งที่ศิลปินได้ได้ทำมันดีออกไปแล้วอ่ะ
อืม
คุณค่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วที่เหลือพอมันสู่ public ผู้คนได้ชื่นชมมันมันมันก็จบ
ครับอยากให้คุณอ๊อฟเล่าจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าว่าอยากเป็นศิลปินหรืออยากจะวาดภาพเนี่ยมันเกิดแรงบันดาลใจตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อพี่ชายพี่สาวอะไรเงี้ยทำงานศิลปะกันมันเริ่มต้นจากบทพิสูจน์เล็กๆอะว่าอยากให้คุณพ่อยอมรับว่าเราเขียนรูปได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เริ่มทำทำจนเริ่มซึมซับไปเรื่อยๆระหว่างนั้นระหว่างช่วงวัยรุ่นก็เล่นดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็
อืม
มองว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็อยากจะสนใจในแบบไหนและชอบแบบไหนก็เลยเลือกที่จะเรียนวาดรูปมา
คุณอ๊อฟได้คิด character เหล่านี้ออกมาได้ในช่วงไหน
จริงๆน่าจะช่วงหลังปี สองพันสิบสาม ช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งเรียนจบปริญญาโทแล้วก็งานเริ่มเปลี่ยนผ่านแล้วก็อยากจะลองที่จะสร้าง character อะไรที่มันมันเป็นตัวแทนของสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มไปนั่ง
อืม
research ดูว่าช่วงเวลาในการทำงานที่ผ่านมามันมี character ไหนบ้างที่มันมีลักษณะที่คล้ายๆอุปนิสัยของเรา
ครับ
ก็เลยไปเจอตัวนี้ที่มันอยู่ในงานมาโดยตลอดมันจะซ่อนอยู่ในบางงานอะไรอย่างเงี้ยงานโดยส่วนใหญ่ในในในที่ทำช่วงเป็น
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
Pop Surreal ในตอนนั้นมันก็ส่วนหนึ่งก็ improvise ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วมันดันเผอิญมีอันตัวนี้เข้าไปอยู่ก็เลยเอามานั่งสเก็ตเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ลองทำออกมาสักชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อยๆเปลี่ยนขยับขยับขยับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมพัฒนาตัวนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
ตัวละครน่ารักน่ารักเนี่ยกับ Pop Surreal เนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
อืมจริงๆแล้วว่าตัว character เนี่ยมันน่าจะอยู่ในในเรื่องของวิธีคิดมากกว่าว่ามันเป็นเรื่องตลกร้ายอะไรอย่างเงี้ยในในงานซะส่วนใหญ่ซึ่งบทบัญญัติของมันมันเป็นอย่างนั้นในในเชิงของ
อืมอืม
Pop Surreal นะครับผมแล้วก็ตัว
ครับ
character นี้มันอาจจะถูก เปลี่ยนผ่านที่ที่มีท่าทางหรือหน้าตาอะไรบางอย่างที่มันจะ สามารถพูดได้ง่ายกว่า แล้วก็เข้าใจได้ได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะซ่อนนัยยะอะไรบางอย่างหรือชั้นเชิงอะไรบางอย่างอยู่ในสีหน้าท่าทางมันเลยบรรยากาศส่วนอื่นๆที่ที่มันจะผลักดันให้ตัว
อืมอืม เขา
character นี้ส่งให้มันพูดออกไปได้ได้ได้เข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะบอก เมื่อตอนช่วง สองพันสิบห้า สิบหก ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความฉงนสงสัยอะไรเงี้ยของโลกที่มัน
อืม
เหมือนโลกคู่ขนานที่มัน เปลี่ยนผ่านวิธีคิดของคนที่มันควรจะถูกแต่มันกลับผิดแต่เรื่องผิดมันจะกลายเป็นถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เช่นแบบสมัยนั้นจะมีเรื่องที่นิยมก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ ฝากครรภ์เด็กไว้ในท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยื
อ มอืมอืม
อืมผมก็เขียนภาพภาพหนึ่ง เป็นตัวเฟอร์รี่เนี่ยฝากไว้ในท้องแมวแล้วก็เกิดลูกมาเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับอืมอืมอืม
ก็เป็นลักษณะเชิงประชดประชันมากกว่าในตัวงาน
มาถึงผลงานล่าสุดมันมี concept หรือมีแนวคิดที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
จริงๆมันมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เราสนใจในชุดใหม่ๆชุดพวกนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ผมพูดในเรื่องของความผิดปกติภายในใจของคนอะไรเงี้ยจะพูดในเชิง negative มากกว่าว่าจริงๆมนุษย์ทุกคนอ่ะมันมีภาวะความความไม่ปกติด้านใน
อืม
ที่จะ สร้างปฏิกิริยาหรือสะท้อนอะไรออกไปกับความสัมพันธ์ของคนรอบข้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
แค่มันจะอยู่ในสถานที่ไหนหรือเวลาไหนหรือพื้นที่ไหนแล้วสิ่งที่สะท้อนออกไปเหล่านี้จริงๆแล้วความไม่ปกติของมนุษย์เนี่ยพอพอมันลงลึกไปถึงเรื่อง
อืม
keyword มันเป็นเรื่องของความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น
อ่าใช่
เออแล้วในความรุนแรงเหล่านี้มันจะแปรผันไปด้วยเสียง เสียงในหน้าที่นี้มันหมายถึงว่าบางสถานที่ใดบางสถานที่หนึ่งเนี่ย
อืม
มันมี เสียงของความรุนแรงเกิดขึ้นในที่อึกทึกครึกโครมหรือหรือพื้นที่ที่มันเงียบสงัดจริงๆเสียงเหล่านั้นมันคือเมโลดี้เล็กๆที่ถูกซ่อนอยู่ใน
อืม อืม
ความสัมพันธ์ของ คนที่มีปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วยกันในสังคมอะไรเงี้ยแค่วิธีการมัน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
การบูลลี่หรือการทำร้ายกันในทางด้านจิตใจหรืออะไรเงี้ยมัน
อ่าอ่า
มันแตกต่างกันออกไป
พูดถึงตลาดกันบ้างดีกว่าคุณน็อตมองว่าตลาดงานศิลปะในทุกวันนี้ เป็นยังไงบ้างมันเติบโตในทิศทางไหน
จริงๆในบ้านเราก็โหค่อนข้าง มีทั้งนักสะสมแล้วก็ น้องๆรุ่นใหม่ที่ทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ผลักดันสถานที่แสดงงานศิลปะก็เปิดขึ้นเยอะมากๆมีโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ได้ทำงานออกมาให้ได้โชว์ก็ดูน่าตื่นเต้นขึ้นมากกว่าในสมัยก่อน
อืม อืม อ่าแต่พอเรามันเติบโตเยอะขึ้นเนี่ยบางคนก็บอกว่ามัน
เออ
oversupply หรือเปล่าคุณอ๊อฟมองเห็นความคิดเห็นนี้ว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆมันมันอยู่ที่ผู้เสพมากกว่าว่ามันถ้ามันเสพทั้งหมดมันก็อาจจะ oversupply <laughs> แต่ถ้าเกิดว่ามันมันเลือกเลือกที่เราสนใจแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ใช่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 
เป้าหมายของของผู้ชมอ่ะเลือกงานศิลปะและเสพงานศิลปะเนี่ยเรา เรามองมันยังยังไงเราเราลงลึกกับมันแค่ไหนหรือว่าเราอาจจะเป็นแบบปกติแค่ดูเพื่อความสวยงามก็
อืม
ก็อีกแบบหนึ่งเออแต่ถ้ามองมองในเชิง
อืม
business หรือมองในเชิง ที่ ศิลปินคนไหนเป็นยังไงมันมันก็อาจจะ <laughs> oversupply
อืมจริงๆเนี่ยมันมันอาจจะพิสูจน์ได้จากตัวของศิลปินเองนั่นแหละ
เออก็คือตัวตัวงานมันก็น่าจะเป็นคำตอบมากพออะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้มันก็ต้องมองว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อลงลึกแล้วอ่ะศิลปินศิลปินใช้สีอะไรศิลปินใช้ผ้าอะไรวิธีคิดของศิลปินเป็นยังไง
อืม อืม ฮะ
ประสบการณ์ของศิลปิน ทำออกมาตลอดระยะเวลาเขาเดินทางแบบไหนเขาทำอะไรมาบ้างทุกอย่างมันก็เป็นองค์ประกอบเอื้อที่จะทำให้ศิลปินคนหนึ่งมันแข็งแรงมากพอ
อืมอยากจะให้คุณอ๊อฟฝากสองเรื่องเรื่องแรกเนี่ยอยากจะให้คุณอ๊อฟฝากกับศิลปินหน้าใหม่ๆน้องๆที่ เห็นคุณอ๊อฟอาจจะเป็นเอ่อเหมือนกรณีศึกษาเป็นไอดอลที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันเนี่ยคุณอ๊อฟคิดว่าปัจจัยที่จะทำให้เติบโตแล้วก็ยืนอยู่ได้ในถนนศิลปินอย่างมั่นคงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
จริงๆสิ่งสิ่งแรกเริ่มต้นเลยที่สำคัญก็เป็นเรื่องวินัยวินัยในการทำงานอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมไม่ได้บอกให้คนอื่นเป็นเป็นแบบที่ผมพูดแล้วกันผมบอกว่าผมบอกในตัวผมดีกว่า
ครับ
เออมันก็คลุกอยู่กับการทำงานแล้วก็รีเสิร์ชแล้วก็ฝึกฝน มีวินัยกับมัน
อืม
ทำงาน อย่างมีสเกจ u ว่ามันจะจบอะไรอย่างไรแล้วก็ทำให้มันดี
อืม
ดีพอในช่วงเวลานั้นแล้วก็ ทุกอย่างก็จะเป็นคำตอบแล้ว
อืม
ความสำเร็จมันสำเร็จมัน complete ตั้งแต่งานมันจบแล้วเราทำดีแล้วอะ
จบงานอืม
มันไม่ได้จะสำเร็จตรงที่ว่าแบบงานคุณจะแพงแค่ไหนคุณจะแสดงงานบนดาวอังคารหรือคุณจะแบบไปได้ไกล
อืม อืม
สิ่งที่ศิลปินได้ได้ทำมันดีออกไปแล้วอะ
อืม
คุณค่ามันอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
แล้วที่เหลือพอมันสู่ public ผู้คนได้ชื่นชมมัน มันมันก็จบ
อืม
สมบูรณ์แบบงานงานงานที่ดีมันก็ไม่ได้แปลว่างานชิ้นนั้นมันจะต้องขายได้หรือมันจะต้องขายไม่ได้ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคำตอบมันไม่ได้เป็นเรื่องนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเวลามันก็จะเป็นตัวพิสูจน์ของมันเองมันอาจจะไม่ใช่วันนี้เหมือนเพลงบางอัลบั้มผ่านไปสิบปีมันอาจจะดังขึ้นมาในในอีกวันหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยมันมันเป็นแค่นั้นเองศิลปะมันก็ถูกวนเวียนอยู่แค่นี้เองมันไม่ได้เป็น
อืม อืมชัดเจน อืม พูดใหม่เออใช่ เออ
มันไม่ได้เป็นเรื่องของเทรนด์ที่มันจะต้อง เป็นไปเป็นไป
อืม
Great Art ก็คือ Great Art ผมก็อยากอยากอยากจะสื่อสารถึงน้องๆหรือนักศึกษาที่แบบทำงานก็ เชื่อเชื่อในสิ่งที่ตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ ยืนหยัดกับวิธีคิดหรือการทำงานแล้วก็ไม่เปลี่ยนไปตามกระแสแม้ว่ากระแสมันจะไปในทิศทางไหนก็
อืม
ตัวตนเราที่เราจะพูดอ่ะมันสำคัญมากกว่ามันสำคัญจริงๆแล้วเราจะรู้จักตัวเองกันไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม อืม อืมในเรื่องของงานศิลปะเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับความยั่งยืนเพราะว่าคุณอ๊อฟเนี่ยได้แอบเอา message ในเรื่องของความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นสิทธิมนุษยชนเรื่องของความรุนแรงเรื่องของการอนุรักษ์เอาไว้ในงานศิลปะเนี่ย ในหลักของคุณอ๊อฟเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกันได้มากน้อยขนาดไหน
อย่างงานศิลปะมันเป็นแค่ ตัวเชื่อมโยงในบอกบอกเล่าเรื่องราวในสถานการณ์ที่มันยังคงอยู่และมันเกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
ส่วนเรื่องตระหนักหรือไม่ตระหนักเราก็เราก็คาดหวังในเรื่องของตระหนักอยู่แล้วว่า
อืม
เมื่อเมื่อผู้ชมมองงานแล้วมันมันเห็นอะไรผู้ชมเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่งานศิลปะมันเป็นตัวพอสสถานการณ์หรือหรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมนั้นๆไว้
อืม
มันเหมือนไดอารี่ที่มันถูกจดบันทึกไว้อะไรเงี้ยเออ
อืม
มันทำให้คนได้ ไม่ผ่านไปเร็วเกินไปยืนมองมันได้นานขึ้นคิดกับมันได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ได้ลงรายละเอียดกับประเด็นนั้นได้เยอะขึ้นเออ
ลงลึกกับมันอืม